เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองไปเล่นดูนะนะครับ ว่าปลายสายมันหนักไหม อันนี้ก็ล้างเช็คระบบให้ใหม่นะครับ ผมว่ารอกมันก็ลื่นปกตินะ แต่คราวนี้ปลายสายมันหนัก ผมดูแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ ก็ล้างประกอบให้ใหม่ก็ ลองดูครับนะ นะครับ หน้ารอกปกติ เบรก นะครับ คลิกเสียง นะครับ ก็ลองเล่นดูครับ ตีกลับ